สำหรับวันนี้มี Notebook Asus VivoBook รุ่น เอ็กซ์ ห้าหนึ่งศูนย์ ยู เอฟ ครับ ลูกค้าแจ้งอาการมาว่าเครื่องเปิดไม่ติด แต่จริงๆเรามาเช็คดูแล้วเนี่ย เครื่องเปิดติดแต่ว่าภาพไม่ขึ้นครับผม นี่เครื่อง on on ได้ แต่ว่าภาพไม่มาครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็คกันดูว่ามันเกิดจากอะไรครับผม โอ้ นี่ครับ เกิดจากพวกฝุ่นเต็มเลยครับ ดู นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คดูกันว่าเกิดจากอะไร เป็นที่เมนบอร์ดแน่นอนครับ อันนี้บอร์ดน่าจะมีปัญหาอยู่ หลังจากที่เราทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยครับผม ตอนนี้เครื่องก็ on ได้ปกติ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม นี่ภาพมาแล้วครับ เป็นที่เมนบอร์ดครับบอร์ดมันช็อตอยู่ เกิดจากมดเข้าไปทำรังฮะ ที่เราเห็นทีแรก ที่ว่าช่วงนี้ พวกชุดชาร์จนี่ทั้งหมดเลยครับ ตอนนี้ก็รอลูกค้ามารับเครื่องอย่างเดียวครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจที่ซ่อมคอมพิวเตอร์ พี ซี Notebook MacBook iMac Mac Mini หรือว่า Printer ทักแชท add ไลน์ร้าน Mac เจ็ดแปดเก้า ได้ครับผม